รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ คนไทยหัวใจเกษตรค่ะ เช้าวันพุธ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปุ๊กสมาพรชูกิจและทีมงาน Farm Channel มาแล้วค่ะ ในสัปดาห์นี้เรายังคงอยู่กันที่บางเลนนครปฐมนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่การเกษตรที่เกษตรกรทำการเกษตรกันมากมายหลากหลายเลยค่ะ อย่างที่ปุ๊กยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นสวนมะพร้าว แล้วก็มีนาข้าวอยู่ด้านหลังด้วยนะคะ เอาละค่ะ ในช่วงแรกพาคุณผู้ชมไปติดตามอัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจกันก่อน ติดตามได้ในช่วงของเกษตรรอบวันเลยค่ะ
วันนี้เราจะพาคุณมาตามติดชีวิตของพี่อภิชาติเกษตรกรคนเก่งที่ประสบความสำเร็จในการทำนาแค่สามขั้นตอน
ขั้นตอนแรกดินต้องดีน้ำต้องพอแก่การปลูกข้าวที่สำคัญก็มัดปุ๋ยเต็มตี
เพิ่มต้นทุนทำไมให้เปลืองตังค์ เปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ข้าวก็จบแล้ว เพราะการใช้เมล็ดพันธุ์ดีจะช่วยลดต้นทุนแถมผลผลิตยังเพิ่มขึ้นและมีคุณภาพอีกด้วยแค่นี้จบแล้ว
แค่เปลี่ยนก็จบสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวพัทลุงและศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวใกล้บ้านท่าน
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีการออกยุทธศาสตร์เกษตรและสหกรณ์ระยะ ยี่สิบ ปี ซึ่งเป็นนโยบายระดับชาติ ครอบคลุมปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า กำหนดวิสัยทัศน์ของประเทศไทย เกี่ยวกับอนาคตของการทำฟาร์มอัจฉริยะในราชอาณาจักร วัตถุประสงค์หลัก เพื่อให้เกษตรกรมีความมั่นคงทางการเงิน การเกษตรที่มั่งคั่ง และเน้นการจัดการทรัพยากรการเกษตรอย่างยั่งยืน กลยุทธ์ดังกล่าวซึ่งสอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติ หรือ เอส ดี จี มีเป้าหมายเพื่อเพิ่มรายได้ต่อทุนของเกษตรกรไทย เป็นประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน เหรียญสหรัฐ เพิ่มขึ้นร้อยละ ห้าร้อยเก้าสิบ ภายใน ยี่สิบ ปี นายนราพัฒน์ แก้วทอง ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวว่า ภาคการเกษตรของไทยกำลังเปลี่ยนผ่านไปสู่อนาคตที่ชาญฉลาดเทคโนโลยีการเกษตรที่นำมาใช้ในปัจจุบันบางอย่างที่สามารถเห็นได้ในฟาร์มของไทย ได้แก่ โดรนสำหรับภาคการเกษตรแม่นยำ เรือนกระจกอัจฉริยะ การพัฒนาซอฟต์แวร์และแอปพลิเคชันการเกษตรและปศุสัตว์ และปัญญาประดิษฐ์ ซึ่งเชื่อว่ายังมีอีกมากให้เรียนรู้จากการเยี่ยมชมงานแสดงสินค้าระดับโลก อย่างงาน วิปเอเชีย และ Meat Pro Asia ที่รวมเทคโนโลยีและนวัตกรรมจากผู้ผลิตมากกว่า หนึ่งพันสามร้อย บริษัท จาก หกสิบสาม ประเทศทั่วโลก มาจัดแสดงให้ชมกันในครั้งนี้ ในเรื่องของความไม่มั่นคงทางอาหารทั่วโลก และผลกระทบจากภาวะโลกร้อนที่เราทุกคนต้องตระหนัก และร่วมมือกันแก้ปัญหาอยู่ในขณะนี้ ซึ่งเหตุปัจจัยส่วนหนึ่งนั้น มาจากภาคเกษตรกรรมและอุตสาหกรรมปศุสัตว์ ทำให้งานแสดงสินค้าที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมปศุสัตว์และสัตว์น้ำ มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อภาคธุรกิจ และความเป็นอยู่ของทุกคนบนโลกในเวลานี้ ซึ่งงานแสดงสินค้ามีส่วนสำคัญต่อธุรกิจและอุตสาหกรรมต่างๆ และงานเหล่านี้สำคัญอย่างยิ่งต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ นางสาวปนัดดากงม้า ผู้อำนวยการสายงานเกษตรปศุสัตว์และฝ่ายปฏิบัติการ บริษัท วี เอ็น ยู Asia Pacific กล่าวว่า เรามุ่งมั่นที่จะพัฒนาวิปเอเชียอย่างต่อเนื่อง ถึงจะไม่ได้จัดงานในประเทศไทย แต่ก็ได้จัดงานในหลายประเทศ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมและรวบรวมสุดยอดผู้นำในวงการปศุสัตว์แต่ละภูมิภาค ให้มาในงานวิปเอเชีย โดยในงานครบรอบ สามสิบ ปีนี้ นำเสนอนวัตกรรมสุดไฮเทคสำหรับภาคธุรกิจเกษตรปศุสัตว์ ครอบคลุมธุรกิจทั้งห่วงโซ่อุปทานของอุตสาหกรรม ตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำ จากผลการลงทะเบียนเข้าร่วมชมงานล่วงหน้าในปีนี้ สูงกว่าการจัดงานทุกครั้งที่ผ่านมา
เกษตรมีดีสวัสดีค่ะ วันนี้พามาพบกับพี่เกษตรกรคนเก่ง พี่บุญยืนวชิระเติมศักดิ์ เกษตรกรต้นแบบในอำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี เจ้าของไร่สวนผสมเล็กๆ ในพื้นที่ สิบสอง ไร่ ทำสวนแบบผสมผสาน แบบเน้นไว้กิน ไว้แจกเพื่อนบ้าน จากจุดเริ่มต้นเล็กๆ ที่คิดว่าโลกของเราเปลี่ยนแปลงไปทุกวัน สิ่งที่จะสร้างความมั่นคงยั่งยืนให้กับตนเองและครอบครัว คือการสร้างแหล่งอาหารและปอดให้กับบ้านของตนเองนั่นเองล่ะค่ะ
ก่อนที่ผมจะทำเกษตรนี่ผมทำอุตสาหกรรมมาก่อนประมาณ ยี่สิบ ปี จากวิถีที่เคยทำเป็นช่างอุตสาหกรรมเนี่ย คือมองแล้วมันไม่ยั่งยืนนะครับแต่ในภาคเกษตรกรรมเนี่ยมีความยั่งยืนที่เริ่มจากการทำเกษตรแบบเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย เริ่มมาจากจุดเล็กๆจุดที่เราค่อยๆทำมาสร้างขึ้นมาสร้างขึ้นมาจนปัจจุบันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะครับพื้นที่แปลงนี้นะครับเป็นเกษตรผสมผสาน เพราะเกษตรผสมผสานเนี่ยมันจะมีความยั่งยืนอยู่อย่างหนึ่งก็คือ เรามีผลไม้ที่จะสามารถไว้เลี้ยงครอบครัวเลี้ยงตัวเองเลี้ยงเพื่อนเลี้ยงฝูงอะไรก็ได้นะครับผลไม้สด แล้วก็ปลอดปลอดภัยเนี่ยจากสารเคมีต่างๆเนื่องจากเราทำเองเนี่ย เพื่อการบริโภคในครัวเรือนก่อน นะครับแต่พอส่วนที่เหลือแล้วเนี่ยเราสามารถก็จะจำหน่ายออกไปให้กับเพื่อนบ้าน หรือว่าญาติพี่น้องของเราก็ไม่ต้องไปซื้อกินแล้วก็ได้กินของดีของคุณมีมีคุณภาพนะครับจะมีมังคุดกับทุเรียนเยอะหน่อยน้องก็มะม่วง นะครับแล้วก็มีมะพร้าวมีมีบ่อเลี้ยงปลา ก็คือเข้าวงจรให้หมดนะครับ พูดถึงเรื่องการประสบปัญหานั้น มีแน่นอนครับปัญหาในการผลิตแต่ว่าต้นทุนเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเราเองเนี่ยเราจะสามารถที่จะประหยัดลดต้นทุนเราต้องใช้วิธีการวางแผน แบ่งเวลา จำกัดโซน แล้วก็ ทำขอบเขตขึ้นมามันมีวิธีการหลายวิธีหลายวิธีที่จะลดต้นทุน
ทางพี่บุญยืนเองก็มีหน่วยงานจากภาครัฐ อย่างสำนักงานเกษตรอำเภอชลบุรี กรมพัฒนาที่ดิน เข้ามาแนะนำส่งเสริมการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ การทำน้ำหมักชีวภาพ สารชีวภัณฑ์ใช้เอง เพื่อความปลอดภัยของสุขภาพต่อตัวเกษตรกร สิ่งสำคัญคือผลผลิตผักก็ปลอดภัย ก่อนส่งถึงมือผู้บริโภค นอกจากนี้ยังได้มีการรวมกลุ่มกันภายในชุมชน เพื่อสร้างอาชีพ ทำขนมชนิดต่างๆจำหน่าย เป็นรายได้อีกทางหนึ่ง อย่างเช่น ขนมตาลถั่วแปบค่ะ
อันนี้มันมีกลุ่มอยู่กลุ่มหนึ่งครับกลุ่มในเครือข่ายของเราก็คือกลุ่มแม่บ้านชุมชนหนองกลางดงเนี่ย เป็นกลุ่มที่มีเรียกว่ามีความสามารถพิเศษหลายด้านเรื่องอาหาร เรื่องขนมพื้นบ้านหรือว่าเบเกอรี่ นะครับพยายามรวมในฐานะที่ผมเป็นประธานชุมชนด้วยก็ ไปรวบรวม คนไหนมีความสามารถอะไรเอามารวมกันเราพยายามที่จะสร้างเครือข่ายและสร้างสินค้าขึ้นมาหลายๆตัว เพื่อส่งเสริมให้ กลุ่มสมาชิกคณะกรรมการชุมชนหรือว่า กลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยมีงานแต่ของเราเนี่ยที่ออกไปไม่ว่าผลไม้อะไรหรือแล้วแต่เราจะไม่มีสารเคมีเข้ามายุ่งเลยเราจะเห็นว่าระบบนิเวศของเราดีขึ้นมากในสวนจะมีทุกอย่าง มีแมลงที่ช่วยผสมเกสรเราไม่ต้องไป ไม่ต้องทุเรียนไม่ต้องไปปัดดอกครับผมมีแมลงผึ้งเป็นคนงาน <laughs> เป็นคนงานไปใช้ได้ไม่ต้องไปตามครับถึงเวลาเข้ามาเองนะครับเอานำความรู้ทางของกรมส่งเสริมหรือกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยออกไปเผยแพร่ให้กับ พี่น้องในชุมชนเนี่ยในอย่างตำบลบึงนี่ผมมีเครือข่ายอยู่หลายองค์กรหลายหมู่นะครับ ประมาณ สามสี่ หมู่ที่เข้ามาเป็นสมาชิกกับผม แล้วก็ขยายไปในระดับอำเภอก็มีหลายตำบลในในอำเภอศรีราชาทำหน้าที่อกม หรืออาสาสมัครเกษตรเนี่ยมันก็มีส่วนหนึ่งนะส่วนที่ดีคือไปช่วยส่งเสริมให้คนที่ยังไม่รู้แทนที่จะไปเรียนรู้ใช้เวลาอีกนานหลายปีเราสามารถไปถ่ายทอดให้เขารู้ได้เพื่อลดระยะเวลาการที่เริ่มต้นของเกษตรกรรายใหม่มันเป็นความภูมิใจอย่างหนึ่งที่ว่า เราเรา ไงเราเติบโตมากับ สิ่งแวดล้อมเนี่ยที่ อยู่ในในดงอุตสาหกรรมเนี่ย มัน รอบตัวเนี่ยมันเหมือนกับมีมลพิษแต่ถ้าเรามาหันมาทำเกษตร ปุ๊บเนี่ยเราจะรู้สึกว่าตัวเราเนี่ย มีมีพลังใจมีสีเขียวให้ดูทุกวันแล้วก็กลับมาทำเกษตรเนี่ยรับรองว่าเป็น เป็นอะไรที่ยั่งยืนไม่ต้องมีที่เป็นสิบไร่หรอกครับแค่ไร่เดียวคุณก็สามารถทำได้แล้วก็สามารถที่จะมีเงินได้ผมกล้ายืนยันนะวันนี้
จะเห็นได้ว่าจากเกษตรกรเพียงรายเดียว มาสู่การรวมกลุ่ม รวมพลังของคนในชุมชน สร้างผลผลิตที่ปลอดภัยเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สร้างอาชีพ สร้างรายได้ กระจายสู่ครัวเรือน และจะยังคงพัฒนาต่ออย่างไม่หยุดนิ่ง ด้วยแนวทางเกษตรทฤษฎีใหม่ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อพี่น้องในพื้นที่นี้ต่อไปนั่นเองล่ะค่ะ สำหรับวันนี้เกษตรมีดีขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมพัฒนาที่ดิน มุ่งมั่นบรรเทาความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ด้วย สี่ โครงการหลัก โครงการ หนึ่ง ตำบล หนึ่ง กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ น้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางส่งเสริมการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ สร้างเกษตรกรรมยั่งยืน โครงการแหล่งน้ำในไร่นานอกเขตชลประทานหรือบ่อจิ๋ว เพิ่มประสิทธิภาพกักเก็บน้ำ บรรเทาปัญหาการขาดแคลนน้ำในฤดูแล้ง โครงการ Zoning by AgriMap ปรับเปลี่ยนการผลิตสินค้าเกษตรในพื้นที่ไม่เหมาะสม ไปสู่การผลิตสินค้าชนิดใหม่ที่เหมาะสมสอดคล้องกับพื้นที่ ลดต้นทุน เพิ่มรายได้ และโครงการเกษตรอินทรีย์ พี จี เอส ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เตรียมความพร้อมกลุ่มเกษตรกรในระบบการผลิตเกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนร่วม สู่การรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ พี จี เอส กรมพัฒนาที่ดิน ทีมดี ทีมพอดอ น้ำหนึ่งใจเดียวกันสู้ภัยโควิด สิบเก้า อัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจแล้วนะคะ ในช่วงหน้าวิถีเกษตรเป็นอีกหนึ่งช่วงเวลานะคะ ที่ทำให้คุณผู้ชมได้เรียนรู้ได้แรงบันดาลใจจากหลากหลายเรื่องที่ทีมงานนำมาฝากกัน ตอนนี้พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาชมด้วยกันค่ะ